ว่าไงด้ามประจานพี่แป้งตัวปลอม มีอะไรคะฮ่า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 ตอบหน่อย ว่าไงด้าม อ๋อ ไม่มีอะไรครับพี่แป้งแต่หนูอยากบอกว่าพี่แป้งน่ารักขอบคุณ อันนี้เดี๋ยวเปิดฟังให้
พี่แป้งคะ หนู
เอ้ย ดังชิบหาย เบอร์พี่แป้งให้ไม่ได้จริงๆ คือขอเบอร์อะทำไมหรอคะ เอาไว้คุยกันจ้ะ ก็ได้ พี่แป้งซื้อซื้อคอมให้หนูหน่อยค่ะ ค่อยๆออมแล้วซื้อเองดีกว่านะ โอเค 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 โอ้แค่นี้ยังไม่เต็มใจเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะประจานอีกคนก็แล้วกัน ส่วนอันนี้ก็คือที่ไลน์ก็คือ สวัสดีจ้ะ นี่พี่แป้งนะ แป้งเหรอแป้งซีบิงไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณที่แอบมานะ เย่เพื่อนเพื่อนสามารถ สามารถแอปมาอะไรนะ สามารถได้รับข้อความจะได้จากพี่แป้งผ่านไลน์นี้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสนุกสนุกของพี่แป้งไลฟ์สดรูปและข้อความแปลแปลใหม่อีกมาหมายเลข พี่แป้งอยากให้ทุกคนมีความสุขนะ เวลาเหงาเวลาว่างมาคุยกันได้นะ พี่แป้งรักทุกคน สวัสดี พี่แป้งตัวจริงใช่ไหม พี่แป้งหนูเป็นคนไทยนะคะ แค่ใช้ชื่อภาษาลาว ใช้ชื่อภาษาลาวนะ แค่นั้นเองค่ะตอบหน่อยค่ะซีบิง ตอบหน่อยจ้าเงิน ก็ไม่ตอบ อันนี้ก็ไม่ตอบ อันนี้ก็เป็นแอป TikTok พี่นะ ลิงก์อ่ะ พี่แป้งค่ะถ้าให้หนู ถ้าอยากเจอหนูใน TikTok กดลิงก์นี้นะคะ ก็ไม่ตอบอะไรมากเลยบอกว่า หนูจะประจานพี่ โอเค นี่นะ สวัสดีจ้ะ ไม่ตอบใช่ไหมจะประจาน โอเค โอเค บาย